ลูกค้ารออยู่ค่ะ คราวหลังต้องใส่แมสด้วยนะ เข้าใจไหม กัญญารัตน์ อืม พนักงานคุณภาพจังเลย คุณพ่อต้องภูมิใจ ร้านปะยางติดถนนใหญ่นะคะ ตรงข้ามกับหมูจ้าจ๋า ลูกค้าเยอะมาก ลูกค้าหนาแน่นมากเลย สุดยอด ลูกค้าหนาแน่นมากเลยนะคะ วันนี้ร้านปะยาง ลุงเฮือง ต่อพ่วงซาเล้ง อันนี้จะเป็นลูกค้าทดลองขับใช่ไหม ลูกค้าทดลองความแข็งแรงของรถนะคะ อืม
เหมือนได้รถใหม่อ่ะแบบได้ซาเล้งก็แบบเหมือนได้รถใหม่เพื่อที่จะเอาไว้ไป
ร้านตั้งอยู่ตรงไหนคะเนี่ย
เราตั้งอยู่ตรงกับ ข้างกับร้านเจ๊จ๋าหมูสดนะคะมาได้ค่ะ
อ๋อ มีสีอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็จะมีหลากหลายสีและหลากหลายหลากหลายขนาดและหลากหลายราคานะคะก็ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นะคะ
แล้วถ้ามาแล้วถ้าจะอยากเจอแม่ค้านี่คือ ต้องวันไหนคะหรือว่า
บอกวันไม่ได้ค่ะเพราะว่าบางวันก็อยู่บางวันก็ไม่อยู่
อ๋อโอเคอันนี้ใช้เวลาสามวันนะคะ ได้ฐานแล้ว ทุกคน
สวยมากเลย
ใช่ ฐานสวยสุด
ผ่านไร้อุ
ๆ อ๋อ แบบว่า ครบทั้งหมดน่ะเหรอ
ใช่มันเผาไหม้จนเอาไปทำ
วัยรุ่นเผาถ่านสองคนนี้ <laughs> เอาครั้งหนึ่งร้อยก็ได้หนึ่งร้อยก็ไม่เสียหาย
กี่ล้านวิวแล้ว
อ๋อ ตอนนี้ประมาณหนึ่งล้านกว่าๆวิวนะทุกคน ไปติดตามด้วย